สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัตอีกเช่นเคยครับ วันนี้ เราจะมาผสมหมูนะครับ แม่พันธุ์สาว นะ หลังจากที่เมื่อวานเรา เช็คสัตว์ไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่นิ่งวันนี้มาเช็คแล้วนิ่งนะครับ ก็ ผสมเลยครับวันนี้ นะวันนี้ผสมก่อน1หลอดนะครับ จับสัตว์นิ่งแล้ว นะ จับสัตว์นิ่งแล้วครับ ก็ทำการผสมได้เลย สำหรับน้ำเชื้อที่ใช้ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นดูร็อกนะ เป็นดูร็อก พ่อเลือดร้อยนะครับ แม่ก็2สายเลือด 50-50 นะครับแลนลาด นะ ผมจะผสม2หลอดนะครับโดยปกติ นะ อันนี้ก็ ผสมก่อนหลอดหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เช้าอีกหลอดหนึ่งนะครับ ก็รอลุ้นครับ ผสมเสร็จอีก21วันก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะกลับสัตว์ไหมถ้ากลับสัตว์มาเป็นจับสัตว์คืนนะครับ ก็แสดงว่ามันไม่ติดก็ต้องผสมใหม่นะครับอันนี้รอลุ้นกัน นะ นี่แหละครับหมูแม่พันธุ์ ก็ขายไม่ออกครับตอนแรกก็กะว่า สองสายเราไม่ขายให้เขียงดีกว่าเราเสียดายนะครับ เราเสียดาย หมูนะครับ ปรากฏว่า ไม่มีคนซื้อ <laughs> ขายไม่ออกครับ ขายเป็นแม่พันธุ์ไม่ออก ไม่เป็นไรครับ ก็เลี้ยงเองขุนเลี้ยงเองขุนเองไปผสมเองไปครับ นี่แหละครับชีวิตเกษตรกรเนาะ เนี่ยครับผสมไปด้วยก็ เอาเดือยใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยใส่ น้ำเชื้อเข้าไปเสร็จนะครับก็กดหลังช่วยเนาะ กดหลังช่วยให้ หมู นะครับมัน ดูดน้ำเชื้อดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อไปก็ตัวที่สอง นะครับ ตัวที่สองก็ ผสมเหมือนกันอันนี้ รอบนี้นะครับผสมพร้อมกันสองแม่เนาะ เป็นพร้อมกันสองแม่ก็ ตัวอื่นก็เริ่มเป็นแล้วครับเห็นแดงๆแล้ว ก็ เดี๋ยวน่าจะ ถ้าท้องติดหมดนี่ก็ไล่ๆกันนะครับก็ดีเหมือนกัน เวลามันคลอดลูกออกมาก็จะได้ดูแลง่ายบริหารจัดการง่ายนะครับ แม่นี้ไอตัวแม่ที่สองนี่ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ โอ้ยเสียงรถ <laughs> เสียงรถมอไซค์ แม่ที่สองนี่ไม่นิ่งเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกหลอดหนึ่งนะครับ อีกหลอดหนึ่ง แต่ว่ามันก็นิ่งแล้วแหละแต่มันยังนิ่งไม่มาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผสมอีกหลอดหนึ่งรอลุ้นกันครับ ว่า จะติดไหม อันนี้ก็น้ำเชื้อของพ่อดูร็อกเลือดร้อยเหมือนกัน นะครับ ก็ขอให้มันติด แล้วก็ติดทุกแม่นะครับแล้วก็ ลูกดกๆเนาะ ให้ได้ลูกเยอะๆได้10ตัวขึ้นนี่ก็ ดีใจแล้วครับ การผสมหมูแต่ละครั้งเนี่ยครับ คือ เราก็ต้องถ้าเราจับสัตว์แม่นเนี่ยนะครับ โอกาสที่เราจะได้ลูกเยอะเนี่ย มีโอกาสสูงก็คือ10 11 12ตัวขึ้นนี่ถือว่าคุ้มและต่อหนึ่งแม่เนาะไม่ขาดทุนแล้วแหละ นะครับคุ้มค่าอาหารค่าอะไรแล้ว ค่าแรงเรานะครับ แต่ถามว่าถ้าได้มากกว่านี้ดีไหม ก็ดีครับ แต่ก็ดูจำนวนเต้านมด้วยแต่ผมเนี่ย แต่ละแม่เนี่ยผมไม่อยากได้เกิน14ตัว ถ้าเกิน14ตัวเมื่อไหร่นี่ดูแลยาก นะครับลูกเยอะเกิน เดี๋ยวบางทีโตแล้วแม่มันเหยียบบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่แหละครับผสมเสร็จแล้วครับนี่ แม่นี้แม่สองอ่ะเสร็จแล้วอ่ะปีนออก <laughs> นี่แหละครับ ถ้าเรา จับสัตว์ได้แม่นนะครับโอกาสที่จะติด ก็มีสูงแล้วก็โอกาสที่จะได้ลูกเยอะก็มีสูง ผมไม่ ผสมเสร็จก็นี่แหละครับ ผมก็จะเอาน้ำราดใส่ตัว แม่พันธุ์นิดนึงให้มันเย็นๆเนาะอันนี้ผมรู้แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคคนนั้นเนาะ ให้แม่หมูเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นไม่ร้อนนะครับ ผสมช่วงเย็นๆอากาศเย็นหรือเช้าๆนะครับอากาศเย็นๆหลังผสมเสร็จผมก็จะ เอาน้ำราดที่หลัง ให้กับตัวหมูนะครับ ก็ มันอาจจะเป็นความเชื่อของผมเนาะว่าผสมแล้วก็ ราดแล้วมันอาจจะได้ลูกเยอะแล้วก็ติดเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ